ดรวิชัย พยัคฆโส คณบดีคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนจัดการศึกษาระดับปริญญาตรี เทคโนโลยีบัณฑิต ประกอบไปด้วย ห้า สาขาวิชาด้วยกัน สาขาแรกได้แก่สาขาวิชาเทคโนโลยีการพิมพ์ สาขาที่สอง สาขาการโทรทัศน์และวิทยุกระจายเสียง สาขาที่สาม สาขาเทคโนโลยีการถ่ายภาพและภาพยนตร์ สาขาที่สี่ เทคโนโลยีมัลติมีเดีย และสาขาที่ห้าคือเทคโนโลยีการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ และสำหรับในปีการศึกษาหน้านั้น ได้มีแผนที่จะเปิดหลักสูตรปริญญาโท สาขาการจัดการทรัพยากรสื่อขึ้นอีกหนึ่งหลักสูตรครับคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนได้ก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นต้นมาก็ เจ็ดแปด ปีมาแล้วครับ ปัจจุบันนี้และก็ปีนี้สำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั้นเนี่ยได้มีการปรับปรุงหลักสูตรใหม่ทั้งหมด หลักสูตรใหม่ทั้งหมดนั้นได้เน้นในเรื่องของ เอ่อความก้าวหน้าของเทคโนโลยี และที่สำคัญที่สุดอีกส่วนหนึ่งนั้นคือเน้นในเชิงทักษะนักปฏิบัติตามความต้องการของตลาดแรงงาน หมายความว่าเราจัดระบบการเรียนการสอนสหกิจศึกษา ซึ่งนักศึกษานั้นเนี่ยจะต้องเข้าไปทำงานจริงๆในสถานประกอบการหนึ่งภาคการศึกษาในปีสุดท้าย ตรงนี้ก็จะได้ทักษะเพิ่มขึ้นรวมทั้งวัฒนธรรมของการทำงานเพิ่มขึ้น นอกเหนือจากนี้ที่คณะเองอาจจะเป็นคณะแรกในประเทศไทยที่มีจัดการเรียนการสอนในเรื่องของสื่อที่ครบวงจร เรามีศูนย์ปฏิบัติการหรือว่ามีแลบปฏิบัติการที่ทันสมัย ซึ่งนักศึกษาสามารถใช้เครื่องไม้เครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่นเรามีโรงพิมพ์สำหรับฝึกนักศึกษา เรามีโรงถ่ายภาพยนตร์ มีโรงภาพยนตร์ที่ได้รับการรับรองจากอังกฤษ เรามีศูนย์เทคโนโลยีมัลติมีเดีย ซึ่งเป็น computer base นอกจากนี้ก็ยังมีสถานีวิทยุ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า แล้วก็มีสถานีโทรทัศน์ วงจรปิดช่อง ยู ยี่สิบสอง เอาไว้ฝึกทักษะของนักศึกษา ตรงนี้นักศึกษานอกจากจะได้เรียน ในเรื่องของวิชาการแล้ว ความเชี่ยวชาญในเรื่องของวิชาชีพนั่นคือการฝึกทักษะภาคปฏิบัติในศูนย์ปฏิบัติการสื่อของเราครบทุกสาขาวิชา ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของเราในเรื่องการเรียนการสอน ส่วนในเรื่องจุดเด่นอีกประการหนึ่งนั้นก็คือได้รับการยอมรับจากสถานประกอบการในทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาคราชการก็ดี ภาคเอกชนก็ดี สถานประกอบการก็ดี นั่นหมายความว่านักศึกษาของเราที่ที่เป็นบัณฑิตทุกคน ก็ มีงานทำครบทุกคนรวมทั้งถึงรายได้หรือเงินเดือนนั้นก็มากกว่าเงินเดือนมาตรฐานที่ ได้รับกันอยู่ คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนชื่อบอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นคณะที่จัดการเรียนการสอน ในเรื่องของการที่จะสร้างสื่อทุกรูปแบบ เพื่อให้เกิดความรู้ ยุคปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือในในต่างประเทศที่พัฒนาแล้ว ก็ กำลังเข้าสู่ยุคที่เรียกว่าสังคมแห่งการเรียนรู้ การใช้ ความรู้มาเป็นฐานทางเศรษฐกิจที่เรียกว่าเศรษฐกิจฐานความรู้ อุตสาหกรรมฐานความรู้ และก็บริการฐานความรู้ ความหมายก็คือว่า ประชาชนและพลเมืองของแต่ละประเทศนั้นจะได้รับการพัฒนาในเรื่องของการสื่อสาร สื่อข้อมูลยุคใหม่ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจะเป็น ความก้าวหน้าในวิชาชีพ ซึ่งกำลังได้รับความนิยมรวมทั้งถึง แม้แต่ในประเทศที่พัฒนาแล้ว นั้นการพัฒนาเทคโนโลยีการสื่อสารได้รับการพัฒนาค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นความต้องการในตลาดก็ดีนะครับ และความต้องการของประเทศก็ดีเนี่ยก็จะมีสูงยิ่ง ก็อยากจะฝากไปถึง น้องๆทุกคนนะครับว่า ถ้าประสงค์อยากจะเข้ามาศึกษาในคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนนั้น ต้องต้องมุ่งหวังไว้แต่เพียงอย่างเดียวว่า จะเป็นนักสื่อสารมวลชนที่มีคุณธรรมจริยธรรมและมีจรรยาบรรณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนั้นเราเน้นในภาคปฏิบัติ ดังนั้นเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับ การเรียนการสอนทางด้านของนิเทศศาสตร์ที่มีการเรียนกันอยู่ ซึ่งเราจะเน้นในภาคปฏิบัติ ซึ่งนักศึกษาสามารถจะประกอบอาชีพทั้งเป็นอาชีพอิสระ และก็เป็นอาชีพที่รับราชการ หรือเป็นอาชีพที่รับใช้สังคมในด้านต่างๆได้ทุกรูปแบบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็อยากให้น้องๆได้ได้เตรียมตัวเตรียมใจที่จะต้องเลือกอาชีพในอนาคต เพื่อจะได้มาเลือกเรียนในสาขาสื่อสารมวลชนเพื่อเป็นอาชีพของเราต่อไป ก็ฝากบอกผู้ปกครองครับว่า ยุคนี้สมัยนี้นั้นเนี่ย การ เลือกอาชีพนั้นเนี่ยอยากจะเห็นว่า เรา คงจะต้องสร้างอนาคตให้กับลูกหลานของเรา ทั้งในเชิงที่ไปรับใช้สังคมก็ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือในการประกอบอาชีพส่วนตนหรืออิสระ และแน่นอนที่สุดครับ คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนั้นเนี่ยยินดีต้อนรับลูกหลานของท่าน เพราะที่นี่นั้นนอกจากจะหล่อหลอมบุตรหลานของท่านนั้นให้มีวิชา ความรู้ทางด้านสื่อสารมวลชนแล้วนั้นเนี่ย ก็ยัง จะต้อง ได้รับการหล่อหลอมในฐานะนักวิชาชีพ ที่จะออกไปสู่ตลาดแรงงาน ซึ่ง เราเชื่อมั่นครับว่าคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนนั้นจะหล่อหลอมบุตรหลานของท่านนั้นเนี่ยเข้าไปสู่อาชีพได้อย่างมีความสุขและมีความก้าวหน้า เราก็ มีความ มั่นคงในอาชีพได้เป็นอย่างดีและโดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาวิทยาลัยเรานั้นเป็นมหาวิทยาลัยซึ่งอาจจะถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ เป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีในทุกๆด้านอยู่แล้ว สภาพแวดล้อมทั้งหลายในที่นี้นั้นเป็นมหาวิทยาลัยที่ที่อยู่ในสวน เพราะฉะนั้นบรรยากาศหรือวัฒนธรรมของการเรียนรู้นั้นนะจะมีส่วนหนึ่งที่จะหล่อหลอหล่อหลอมบุตรหลานของท่านนั้นเนี่ย ให้เป็น นักสื่อสารมวลชนที่ดีเป็นคนดีและคนเก่งต่อไปในอนาคตอนาคตครับ